หัวหินอยู่ในยุคแห่งการกิน ยุคแห่งการแสวงหารสชาติที่ไม่เคยลิ้มลอง สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ใน รายการหัวหินกินกับพี่หนวดนะครับ วันนี้อยู่กับน้องหนวดและก็พี่หนวดด้วย
ครับผมวันนี้เรามาไลฟ์สดที่ร้านสปชนะครับผมวันนี้กินหมูจุ่มรอบดึกครับรอบตี 2:30นะครับวันนี้ เป็นสปชเป็นร้านที่ดั้งเดิมของหัวหินครับ เป็นร้านที่ว่า
สวชดั้งเดิมนี่ตั้งมากี่ปีแล้วครับผม
อ๋อตั้งมาได้ปีครึ่งครับ
ปีครึ่งดั้งเดิมมากเลยตายเลย
ตอนนั้นผมจำได้คือเขาเอาเสามาตั้งก่อนนะครับ
เอาสั่ง เอาสั่ง เหนียว
เมนูเด็ดของร้านนี้คือ
วันนี้เรามาทานเมนูอะไรกันครับ
จิ้มจุ่มครับจิ้มจุ่ม
จิ้มจุ่มอีกแล้วนะฮะ จะเป็นร้านที่สองนะฮะรู้สึกว่าจะชอบจิ้มจุ่มกันมากเลยนะครับ
จิ้ม ครับผมเป็นเมนูที่แก้หิวได้ยามดึกครับ
นะฮะขอดูหน่อยครับวันนี้เราได้ทานอะไรกันมามั่งน้องแบงค์แนะนำเลยครับ
นั่นนะครับผม นี่คือจิ้มจุ่มหมูครับมีเห็ดมีผักกาด
เริ่มไปด้วยผักที่เตรียมมานะครับมีเห็ดมีผักกาดนะครับ
ครับ
ถัดไปชุดที่เราสั่งก็คือหมูทั้งชุดเลย
ครับผม
ก็อยู่ในนั้น น้ำจิ้มที่เสิร์ฟมาเนี่ย
เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้มธรรมดาครับผม
อยากให้น้องแบงค์ได้ชิมน้ำจิ้มนั้นแล้วก็อธิบายหน่อยครับ อันนี้คือน้ำจิ้มอะไรครับ
ซีฟู้ดครับอร่อยดีครับ
ซีฟู้ดเป็นไงครับมีความเปรี้ยวเผ็ดมัน
เปรี้ยวเผ็ดมันครับสุดยอดครับ
มีมันด้วยเหรอ
มีครับลุง
นี่คือหน้าตาที่อร่อยมากที่สุดเลย
ใช่ครับผมเป็นหน้าตาที่กินยามดึกแล้วมันโคตรคลาสสิกเลยครับ
อย่างหนึ่งที่ลืมไม่ได้เลยนะฮะหัวหินกินกับพี่หนวด
ครับผม
วันนี้เรามากับพี่หนวดด้วยนะฮะ
นี่เนอะ
พี่หนวดหิวไหมฮะพี่หนวด
ก็ หิวนิดหน่อยครับ
โอ้โอ้โอ้เย่เย่เย่
หิวนิดหน่อยครับแต่ว่าร้านนี้ก็บรรยากาศโอเคครับทุกอย่างลงตัวตอนยามค่ำคืน ที่เรา
ผมขอสถานที่ตั้งกับพี่หนวดหน่อยได้ไหมฮะ
หาที่ตั้ง ถนนเลียบรางรถไฟครับ บนไกล ถ้ามาจากซอย88ก็เลียบทางรถไฟมาซ้ายมือนะครับประมาณ200เมตรจากแยกครับ
ก็คือตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวมาตรงนู้น นี่
ต้องถ่ายที่ป้ายร้านด้วยไปร้าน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 
สาวๆเพียบเต็มร้าน
ขอจบ คำพูดแล้วก็ปิด
3 นาทีกำลังดี
ขอเป็นคนจบ
ถนนนะครับ นี่ครับนี่คือถนนนะครับ พี่หนวดขอจบคำพูดครับ
เราไม่มีเงินมากมายแต่เรามีความสุขมหาศาลครับขอจบแค่เพียงแค่นี้ครับ
โอ้ย